สวัสดียามเย็นครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็พามาชมสวนครับ มาดูไม้หลายๆแบบ ก็สวนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ <laughs> ไม่ได้เข้ามานานแล้วครับโอ้โหรก แทบจะอาทิตย์สองอาทิตย์เข้ามาทีครับ ไม่มีเวลามาตัดหญ้าเลยครับ ครับพามาชมไม้บอนไซที่สร้างเอาไว้ครับ ครับเอาท่อ PVC ใส่ครับเพราะตัวเนี้ย ตอนแรก ว่าจะเข้าลวดก่อน แต่ว่าถ้าเข้าลวดเล็กๆนะเราต้องขยันแกะลวดครับ ถ้าไม่ได้ขยันแกะลวดไม้มันไม่โต เดี๋ยวมันใหญ่ๆครับ ใหญ่ๆผม ตัดทด ก่อนจะตัดทดเราต้องควนก่อนควนเพื่อให้มันแตกยอด ผมเคยเลี้ยงใหญ่ๆไงมะขามแล้วก็ตัดทดตายครับ มะขามเป็นอะไรที่บอบบางใจสอกครับ นี่ครับ ถ้าจะเลี้ยงไม้รากหย่ง ต้องเลี้ยงใส่กระถางสูงๆครับ นี่ครับสามรากเสียดายมีแค่สามรากครับ ไม้นี่ต้นไม้เป็นไม้ผ่ารากไม้พร้อมเม็ดมาครับ แล้วก็ผมก็ผ่าราก ต้องควนนี่ครับยังสูงไป ต้องเลี้ยงให้ใหญ่หน่อย ถ้าเราจะให้มันแตกรากอีก ไม่แตกแล้วครับ เพราะว่ามันได้สามราก จริงๆผมไปลดดินมันเร็วเกินไป ครับแต่ละต้นมีแต่ไฮไลท์ทั้งนั้นเลยครับ บอนไซมะขาม ถ้าคนไม่เล่นไม้บอนไซก็ไม่เข้าใจแล้วครับ <laughs> ก็ไม่ว่ากันครับตามแต่ละคนสไตล์ของคนชอบไม่คือกัน ครับพาไปชมไม้ผลครับส่วนนี้ ต้นนี้ครับต้นนี้รากมันตอนแรกมันก็รากมันก็ครบครับสามราก ไอ้รากเนี่ยมันใหญ่กว่าเขาไม่ได้อั้นเอาไว้ ไอ้สองรากนี้ก็เลยแห้งเลยครับ มันเลยเป็นไม้หัวโตไปเลยครับ ก็ไม่เป็นไร ไม้บางต้นเราอย่าไปซีเรียสมันก็มีสวยบ้างขี้เหร่บ้าง นี่ครับมะขามเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไอ้นี้รู้สึกจะเป็นมะม่วง มะม่วงงาไอ้ไม่ใช่มะม่วง น้ำดอกไม้สีม่วงครับตอนแรกๆเขาจะเป็นสีเขียวก่อนครับ เพราะอยู่ในร่มครับ ปีนี้ไม่ติดเลยครับ ปีกายนี่ติดเป็น10ลูก ปีนี้ติดแค่3ลูกแล้วไม่รู้ว่าจะถึงแก่ป่ะ น้ำดอกไม้สีม่วงถ้าแก่แล้วเขาจะเป็นสีม่วงครับ พาไปชมงาช้างแดงครับ งาช้างแดงปีนี้เชิงจะติดหลายลูกครับ ตอนแรกผมว่าจะเอากล้วยออกให้หมดครับแต่ได้ รู้สึกว่ากล้วยจะไม่รุ่งครับ นี่ครับงาช้างแดง เนี่ยถ้าว่า เขาแก่จัดลูกเขาจะแดงแป๊ดแล้วครับ แต่ว่ามันจะมีศัตรูคือแมงวันทองครับ นึกว่าจะเล่นซะแล้วนึกว่าจะเล่นซะแล้ว <laughs> อยู่ๆกิ่งกล้วยก็หักครับ <laughs> ก้านกล้วยหักโอ้โหคนหัวลุกสู้เลย นึกว่าจะเล่นซะแล้วเล่นซะแล้ว ครับ เดี๋ยวต้องหาถุงมาห่อครับลูกนี้ใส่จะไม่รอดครับ เดี๋ยวทิ้งไป ครับพามาชมมะม่วง K2 ปีนี้ติด2ลูกโอ้โห ถ้าปลูกอะไรแล้วไม่ได้ดูแลไม่ได้เอาใจใส่ครับเหมือนปลูกทิ้งปลูกขว้างครับ แต่ว่ายังว่าแล้วครับผมธุรกิจเยอะครับ เนี่ยดูมะพร้าวครับมะพร้าวแต่ละต้น ตอนที่เล่นบอนไซมะพร้าวก็สั่งมาตะพื้ตะพือเป็นร้อยๆครับ สั่งมาจนไม่หวั่นไหวเนี่ยมันก็งามอยู่เดียวด้วงมาจ่อครับ เดี๋ยวต้องหายามา ฉีดครับฉีดสักพักหายแล้วก็มาครับด้วง ใส่ชีวิตนี้ปลูกมะพร้าวไม่รุ่งครับ ครับพาไปชมเรื่อยๆครับ นี่ครับมะพร้าว ไม่รุ่งครับ ไม้บอนไซมีเป็นร้อยครับมะขาม เดี๋ยวไว้ ทดหัวเขียง ให้ใหญ่ๆครับประมาณสักเท่าข้อมือเท่า ขน่องนี้ก็ ครับไฮไลท์ ต้องเลี้ยงให้ใหญ่ๆครับเนี่ยให้เท่าแขนครับผมถึงจะตัดทด มะขามนี่เป็นอะไรที่เราตัดทดปุ๊บตายเลยต้องคว้านก่อน คว้านเพื่อให้เขาแตก เพราะว่าพอเราตัดปุ๊บน็อกเลยครับ ผมก็ไม่ค่อย แน่นกับมะขามครับ ว่าผมจะเป็นสายตะโก แต่ตะโกก็ตายเยอะครับ นี่ครับไม้รากจงเสียดายแล้วปลูกกระถางเตี้ยไปหน่อย ถ้าจะทำให้รากสูงๆนะครับ ต้องใส่กระถางสูงๆกระถางถังสีหรือแบบเป็นท่อใยหินนะครับ ครับวันนี้กำลังรดน้ำอยู่ เจอปลาที่ผมปล่อยไว้ครับเมื่อปีก่อนโอ้เสียดายมากครับตัวนี้ครับตัวใหญ่มากครับ ตัวประมาณ2 โลเห็นจะได้ครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรตายนี่ครับเพื่อนๆโอ้ ดูไอ้ตัวเงินตัวทองลากขึ้นมากิน นะครับ แมงวัน ตัวนี้ประมาณ2 โลครับตอนที่อยู่กับผม ก่อนอยู่ในบ่อที่บ้านนะครับ ผมเห็นว่ามันใหญ่เกินไปผมก็เอามาปล่อยแต่ก่อนมันไม่รกครับ นี่ผมไม่มีเวลาครับมันใส่มัน หายใจไม่ออกตัวเงินตัวทองกัดมันตาย เฮ้ยอะไรยังไงผมก็ไม่เข้าใจ เนี่ยตัวใหญ่มากครับตัวนี้ประมาณ2 โลกว่านะ ผมว่าปล่อย2 ตัว ไม่รู้อีกตัวหนึ่งยังอยู่ป่ะ ใจหายเลยครับเดี๋ยวต้องเอา มาทำเป็นอาหารให้ฝรั่งนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ รกมากเลยครับบ่อไม่ได้ ถากหญ้าเลยครับเดี๋ยววันไหนว่างๆต้องมาถากหญ้า ครับผมเดี๋ยวฝังปลาก่อนครับ